แต่ฮาจริงนะมันนั้นน่ะ
สนุกหนูเล่นทุกครั้งหนูก็ยังสนุกเลยชอบอ่ะ
แหมเน็ตก็ไม่เล่าวันนั้นได้เล่นลิเกนี่
ไม่บอกไง
พี่กาแล้วเดี๋ยวนางเอกมาเนตออกมาแน่เลยสรุปเป็นแม่นางเอกทั้งนั้น
พี่เต้แอบบอกเราแล้ว
เต้ไหน
พี่เต้อะ ตั้งแต่วันที่ไปซ้อมอะ
ทำไมรู้อ่ะ
ไม่รู้ก็พี่เต้เขาบอก
อุตส่าห์ไม่บอกใคร เก็บเป็นความลับอย่างดี เด้งเด้งเด้ง จึง
วันนี้มาเป็น
บัสซับ
AR ไง
เอาสะดือ
อ่ะแล้วเล่น
ให้คือสะดือตลอด
เจ้า โกหกข้า
แต่ตลกเต่าด้วยนะน่ารักดีอ่ะ
ชอบสุดเลย
บัสซับ
หัว
ก็คงก็มองดูเพิ่งคนตลกแต่ฝ่าบาทอะใครฝ่าบาทวะไม่ใช่หนังจีน
ชอบ เสด็จพ่อ
ก็เสด็จพ่อ
แต่ยายก็หาได้ใจอยู่นะ
ชอบตอนไหนหนูรู้ไหมโอ๊ะ
ไนกี้กัน เฮ้ยเจ็บจริงๆเนี่ยไปดูคลิปอะ
เสียงดังนะ
ดังมากแล้วเสียงมันกระทบไมค์อะ เจอหันหน้าเลย
แต่ดูจากรูปเหมือนเน็ตดึงไมค์เข้ามาชนฟันตัวเองนะ
จริง
คือไม่จังหวะดึงมาแล้วหันไปพอดีไง
ไม่เลยคือเนี่ย ใช่เหรอเนี่ยก็เราจะแบบจะหันไปพูดแล้วโป๊กอ่ะโอ้โหตายแล้วเสียหน้ามาก
ถ้าดูจากในคลิปเหมือนตั้งใจเนาะ
แต่ดีนะมันเป็นตลก
ดูแล้วอ่ะ มันแบบ ทำไมลงทำไมโจนอะ
โอ้
แต่ตอนล้มดิเอาหัวไม้ลงใช่ไหมบุกดังมากอ่ะ
เหมือนแม่แบบ
ไม่ได้ตั้งใจว่าหัวไม่ลงคือลื่นเลยไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร
โอ้ เรื่องยังไงเรื่องแบบตลก
เราก็ดูดิ
ลื่นพับขาไงบุก
เงือกเลย
พอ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 
เออ
เนตตรงนี้อันตรายนะ
เขาบอกว่าน้องเนสตอนเดินไปอ่ะเดี๋ยวล้มเลยนะ เฮ้ยจริงเหรอพี่ ไม่ได้ซ้อมเลยนะ
อ้าวจริงเหรอ
เนไม่ได้ซ้อมล้มเพราะว่าเนสแต่งหน้าไม่เสร็จเลย สดมากอีล้มอ่ะไม่เคยล้มมาก่อนเลย
เอาลงไหมสภาพคิดว่าซ้อมแล้วเห็นพี่แจ็คถาม
ไม่ได้ซ้อม ไม่เคยซ้อมเลย
นั่น advance นั่นน่ะ
เน็ตสภาพ คิดว่าสวยที่สุดอะ
โอ้ยยากก็แหละตอนนี้ ต้องตอนเลิกกองอ่ะ
ไม่โอ้ไม่ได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 ้
ตอนเลิกกองถ่ายเผื่อเราด้วยนะ
ไปรอนู่นเลยดี 63 เลยพี่ศรี
พี่ไม่อยู่แล้วไงวันนี้พี่กลับบ้าน
อ๋อเหรอแล้วดีล่ะ
ลงรูปไปแล้วเหรอพี่ไม่
ไปรับที่นู่น
ลงรูปเดียวไอ้คลื่นไม่มีเหรอ
สวยแล้วตอนนั้นอะ
เลิก2 ทุ่ม
ถึง 2 ทุ่มเหมือนเดิม
อะไรเนี่ยขนาดยังไม่ได้ลงรูป 58 แล้ว
ถึง 2 ทุ่มเหมือนเดิมใช่ไหม
ยามยาม
นี่แจ้งแล้วลูกที่โรงพยาบาล
พลอย
โทรศัพท์อ๋อพี่ถ่ายคลิป
สงสัยเราไม่ได้ไปแล้วล่ะ
เอา
ทำไมอ่ะ
เกือบไม่ตื่น
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เดี๋ยวพึ่งนะทำท่าอะไรอ๋อ เอาจะไม่ได้ละช่างเถอะ
เนี่ยเรียกพ่อมาที่เนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล daddy
ฮัลโหล
หน้าเวียงมาก
father
พ่อตื่นหรือยัง
พ่อตื่นยัง
พ่อตื่นหรือยังคะ
พ่อ
พ่อกระซิบทำไมพ่อมาใกล้ๆนี่
วันนั้นพ่อบอกอะไรนะหน้าตาเหมือนดูหนังถึงเช้า
พ่อมาถ่ายรูปคู่หน่อย
พ่อมาถ่ายรูปคู่หน่อยเร็วแฟชั่นชุดนอนกับชุดทำงาน
พ่อถ่ายรูปคู่หน่อยแล้ว
อันนั้นชุดนอนนี่ชุดทำงาน
พ่อเอกสะดุ้ง
วันนี้กลับขอนแก่นใช่ไหม
Tomorrow
Tomorrow
เนี่ยโดนปล่อยให้อยู่คนเดียวอีกแล้ว
แดดเพิ่งเห็นอะไร แผลอะไร
แขนภาพพระ ซีดุ
มอไซค์มั้ง
รถเหรอ
พ่อรู้เหรอนี่รถใคร
ฟุตบาทอะไรสูงขนาดนั้นพ่อ
พ่อเท้าเรียบร้อย
ฟุตบาทไม่มีทางสูงขนาดนั้นมอไซค์ มอไซค์แบบเป็นล้มกับฟุตบาทมาแน่ๆเลย
โอ้โห มอไซค์มันเอาปูนติดมาด้วยเลยเหรอ
ฮะ
กระถางต้นไม้ไม่ใช่ฟุตบาทกระถางต้นไม้ นิดเดียวเอง
ถอดใจเลยเหรอ
รีบ
น้องปายอยากเต้นเหรอ เดี๋ยวพี่พาไป
<coughs> ไม่น่าสว่างเลย
มหาลัยแล้วใช่ไหม
น้องไปถ่ายต้องไปแต่งตัวแน่
หน้าคอนโดเลย
พี่จอยน้องปายอนาคตไกลนะ
วาย
อะไรนะพ่อ
รู้โทรก่อน เฮ้ย
ใคร อ๋อต้องเก่าๆไปเลยรอยเยอะ
เขาให้ไปแต่งหน้ายัง
งู อะไรนะปาย
เปล่า
ปายยืมหมวกใส่หน่อยดิ
อืมเอ้ยยายา
เอาเยอะใส่ เอ้ยสไปซ์
ฮอร์โมน
จะไป
เออสไปสไป
เฮ้ยสไปเหรอเนี่ย ได้ไหมได้ไหมมันต้องใส่ไงนะ
ได้
ไม่น่ารัก
อย่างนี้เหรอ
อะไรน่ารักน่ารัก
อ่ะ
ต้องแหงนขึ้นนี้เหรอวายให้มันเห็น
อ่าเท่ละ
ใช่ใช่
ฮอร์โมนจ้ะ
ครั้งหนึ่งน่ารัก
วันนี้ว่าจะใส่หมวกมานะแต่ลืมอ่ะ คิดไม่ทัน
นี่ไงยืมหมวกน้องปลายไปก่อนน้องปลายให้ยืมได้ปะ
ยืมหมวกลงไป
ฟินเลยทีนี้กลับไปไม่ซักกันหมวกไปเนี่ย
จริงๆนะเหมือนตั๊กอ่ะ
เนาะ
สวย
ตักลีลา
แน่
ไอ้หลัง
ลีลาน่ารักนะ
แน่
สวยนะ
ตัก
สวย
ลีลา
มงกฎไง
นะอยู่เนี้ย
สวยนะ
เหมือนไหมนี่ไง
ลีลาสวยกว่าตาบงกฎ
ไม่
นี่ไงหน้าเหมือนตักมงกฎไหมดูดิ
แต่หน้าคมแบบ
จริงใครบอก
ใช่ตักลีลาสวยกว่านะ
ตาเขาเหมือนตั๊ก ตาเขาเหมือนตั๊กบงกฎ
หน้าเหมือนอะทั้ง
ตักแก
ตั๊กแตนชลดา
ตาทั้งหน้า
ผสมกับ แองเจลิน่าโจลี่
เจอรี่เนี่ย
ไอ้ยา ไอ้ยา
ดึงไว้ดึงไว้เดี๋ยวลอย
พี่ขอดูอีกที
ขอดู
น่ารัก
นี่เขาเป็นซีกับพี่บอลเนี่ย
อะไร
ใช่เหรอ
ไอ้ปลายซีพี่บอล
เขาเรียกลุงบอล คนอื่นเรียกพี่บอลน้องปลายเรียกพี่บอลว่าลุงทีพี่บอลบอกเสียเซลล์เลย
ลุง
ลุงบอลลุงบอล
ลุงบอลลุงบอล
ลุงพร
พี่บอกกูดูแก่กันมาทันที
ทำไมลุงบอลผมน้อยจัง
จริงเหรอปาย
เป็นคำถามที่พี่เนทอยากถามมาก
โดนใจมากเลยอ่ะกดไลค์ใช่เลย
ชอบจริงเวลาน้องปายมาในรูปคู่ด่าพี่บอล
เออ
ปกติด่าอยู่คนเดียว
อ่ะคืน
นี่ค่ะ ขอลงก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอลงรูปก่อนดีกว่า
เดี๋ยวต้องใส่เสื้อฮอร์โมนมาละ เตือนให้หน่อยนะ
อ่ะได้แล้วเหรอได้มาแล้วเหรอ
ทวิตบอกไบร์ทให้หน่อยนะเอาเสื้อมาคืนด้วย
เอ้ยยา
เอ้ยไม่ใช่เสื้อมาคืนเอาเสื้อมาให้ด้วยที่พี่โต้งฝาก
ไอ้ยาพี่ต้องซื้อเสื้อมา
อ่ะทวงเลยเนี่ยทวงมา
บายบายเราอยากได้เสื้อนะจะกลับขอนแก่นแล้วน้องเราทวง น้องจะเอาไปใส่ขอนแก่นนะอย่าลืมนะเสื้อฮอร์โมน อย่าลืมนะเสื้อฮอร์โมน อย่าลืมเจอเดี๋ยวพี่ อย่าลืมนะนายนายอย่าลืมนะ กระเป๋าตังค์อยู่นู่นอยู่บ้านแล้วก็ กลับไป อ่ำอะไรนะไปถ่ายที่บ้านเพราะบัตรประชาชนอยู่ในบ้านก็อยู่ในกระเป๋า แต่ชอบจะหลงเอาบัตรนั้นอ่ะ
เออถ่ายถ่าย
บัตรอะไรนะบัตรใบขับขี่อ่ะให้มหาลัยอ่ะมันอยู่ช่องเดียวกันอ่ะ
ได้กี่
ถ่ายถ่ายถ่ายเดี๋ยวเพิ่ง
อายเขา ตอนขากลับอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งถ่ายถ่าย
ฮะ อายสิเขาบอกเขาใส่ไงไม่ใช่ครับ แต่เสียงเข้มมากเลยนะเขาเลย อะไรวะเขาทำไงของเขาอ่ะแล้วมียามคนนึงอ่ะเขาชอบแบบ ตวัดมือเยอะ สามรอบไปจริงๆแล้วทำทุกคันเนี่ยถามเพื่อนคนที่เข้าประตูหลังมอรังสิตนะ เจอยามคนนี้ทุกคนทุกครั้งเลยเงี้ย แหมกว่าจะรับได้ตวัดอยู่นั่นแหละโอ้ย
ทุกเช้า
แล้วเสียงต้องเปล่งออกจากท้องตลอดเลยนะ กลับพุ่ม
เอาเขาฝึกมา
บอกโอ้ยไม่เหนื่อยแล้วเนี่ย
เป็นอาชีพเขา
หน้าทีประตูหน้ามอเนี่ย ชิวว่า
จะมี
อยากจะย้ายหน้าที่จากหลังมอให้มันหน้ามอหน้ามอเป็นหลัก
หลังเอาคลิปนี้ไปโพสต์ที่มอรังสิตหน่อย
ว้าย
พอจำเน็ตได้ชื่นใจแล้วทีนี้
รถคันไหน
แต่ไม่ได้เราอยู่รถเยอะ
ไปปล่อยลมมันหน่อยดิ
อ๋อรอยขวดนี้แน่ๆเลยพ่อยามแกล้งไม่ใช่เน็ตขวด
รีบโยนเลย
รีบอยู่ตอนนี้พูดอะไรก็เชื่อเช้าอยู่
รีบพูด
แต่พูดไปจำอะไรไม่ได้
อ้าว สวัสดีค่ะ
เอาพี่ดาวสวัสดีค่ะเร็วๆพี่ดาว
ค่อยๆขับอย่าเร็ว
เออ
แต่หนูจะไปแล้ว
เออ
นี่พี่ดาวมาทางนี้
รู้แล้วรู้แล้ว
ได้ยินไหมล่ะ
เออ
ฮะ
ลมเสียเลย
ดา
ด่าหรือว่า
ดาดอเด็ก
โอ้
ดาดา
ดา
เขามาตามเป็นปีแล้วเพิ่งรู้สึก
ดา ดอเด็กสระอา
ดาว
ดาดา
ยังไงดาว
ดา
ดาว
D A D A
ก็เลยเหมือนว่า
มาถูกกับพี่ดาเก่ง
โทรศัพท์ไม่ได้เอามาเลย
เอา
ไม่เป็นไร
ลุยคนเดียวโทรศัพท์ไม่ได้เอามา
ถ่ายรูปกับน้องไหมสวยสวยเหมือนกันเลยถ่ายกับน้องไหมอะ
อ่า